รายงานการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2567 ระดับทอง โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 155 หมู่ที่ 1 ตำบลท่าปลา อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งหมด 493 คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด 22 ห้อง ครูและบุคลากรทางการศึกษา 22 คน บริหารงานโดยนายนิรุตนาสม ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายอัสดางหานสวัฒารองผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวสาวิตรี วชิรโกเมศ มาตรการด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1มีการดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในปีการศึกษา 2567 ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้งหมดจำนวน 9 ห้อง ซึ่งการดำเนินงานประกอบด้วย 1. องค์ประกอบของกลยุทธ์ห้องเรียนสีขาว มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม 2. การจัดองค์กรภายในห้องเรียนสีขาว การขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง 4 ด้านของห้องเรียนสีขาว มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม จะต้องมีกลไกของการขับเคลื่อนในรูปของการจัดองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วยโครงสร้างของแกนนำนักเรียนแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย คือฝ่ายการเรียนฝ่ายการงานฝ่ายสารวัตรนักเรียนและฝ่ายกิจกรรม ตัวบ่งชี้ที่ 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ผลจากการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวตามมาตรฐาน 4 ด้าน ด้านฝ่ายการเรียน ด้านฝ่ายการงาน ด้านฝ่ายสารวัตรนักเรียน ด้านฝ่ายกิจกรรม โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1ได้ดำเนินการประกาศห้องเรียนสีขาวดีเด่นประจำเดือนแต่ละเดือนเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุน กระตุ้นให้นักเรียนแต่ละห้องเรียนตระหนักถึงความสำคัญของกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ตัวบ่งชี้ที่ 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 1. กำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา 2. การบริหารจัดการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร 5. การมีส่วนร่วมของนักเรียนนักศึกษาในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 6. การดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาไม่ให้สูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7. การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ตัวบ่งชี้ที่ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนันการทะเลาะวิวาท 1. กิจกรรม To be number one 2. กิจกรรมดนตรีไทย วงสล้อซอซึง 3. กิจกรรมวิ่ง 31 ขาสามัคคี 4. กิจกรรมขยับกายสบายชีวี ลดความอ้วน 5. กิจกรรมคีตมวยไทยและรำมังคละ 6. กิจกรรมกายบริหารหน้าเสาธง 7. กิจกรรมวันธรรมสวนะ 8. กิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีรู้เท่าทันสื่อ 9. กิจกรรมเด็กดีวีสตาร์ 10. กิจกรรมทำเวรเขตสีที่รับผิดชอบ เขตสีสะอาดโรงเรียนน่าอยู่ 11. กิจกรรมหน้าเสาธง มาตรการด้านการค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1ได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหาเพื่อทำการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลตามระบบการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือ เพื่อคัดกรองนักเรียนและแยกกลุ่มนักเรียน เพื่อให้สะดวกในการดูแลป้องกันช่วยเหลือแก้ไขเข้าถึงนักเรียนทุกคนและดำเนินการผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน 2. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้มีการจัดประชุมผู้ปกครองเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองกับผู้ปกครอง และมีการจัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียน ระดับห้องเรียน ห้องเรียนละ 5 คน เพื่อช่วยประสานงานดูแลนักเรียนและส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่จัดให้กับนักเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองสำรวจการใช้ยาเสพติดจำแนกกลุ่มปลอดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพกลุ่มติดกลุ่มค้า โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1มีการจัดระบบงานและกิจกรรมที่ส่งเสริมความประพฤติให้เหมาะสม มีความรับผิดชอบต่อสังคมและความปลอดภัยให้กับนักเรียนนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน โดยการนำกระบวนการของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอนเพื่อนำไปใช้ในชั้นเรียนได้อย่างเหมาะสมและนักเรียนได้รับการคุ้มครองและดูแลโดยมีผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต ตัวบ่งชี้ที่ 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษาจัดระบบการส่งต่อกลุ่มเสพกลุ่มติดเข้าสู่การบำบัดรักษาตามระบบสมัครใจ การนำเข้าสู่กระบวนการจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษาและค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ตัวบ่งชี้ที่ 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1มีการดำเนินงานด้านการรักษาโดยปฏิบัติครบทั้ง 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. การกำหนดนโยบาย 2. การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3. การกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา 4. มีเครือข่ายในการบำบัดรักษา 5. มีการรายงานผลการดำเนินงาน ตัวบ่งชี้ที่ 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1ได้จัดกิจกรรมคลินิกเสมารักษ์โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ที่มีขั้นตอนในการช่วยเหลือดูแลและพัฒนาสมาชิกให้มีคุณภาพและมีความสุข มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ที่ 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท 1. มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานดูแล 3. ขั้นตอนการดำเนินงานชุมนุมคลินิกเสมารักษ์ 4. บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท ตัวบ่งชี้ที่ 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท 1. สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด 2. การประชาสัมพันธ์ด้วยสื่ออินโฟกราฟิกใน Facebook Page คลินิกเสมารักษ์โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1และให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดในช่วงกิจกรรมหน้าเสาธง 3. การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายของโรงเรียน 4. การดำเนินการตรวจพื้นที่จุดเสี่ยงในบริเวณโรงเรียน 5. การดำเนินการของครูฝ่ายกิจการนักเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการกับผู้กระทำผิดลดละเลิกอบายมุขสิ่งเสพติดทั้งหลายในโรงเรียน 6. เครือข่ายด้านการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุขได้แก่ โครงการตำรวจประสานโรงเรียน1ตำรวจ1โรงเรียน กิจกรรมหน้าเสาธง5นาที กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมแนะแนว การจัดครูดูแลตามจุดต่างๆของโรงเรียน มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 1. กำหนดนโยบายโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1 2. กำหนดยุทธศาสตร์โรงเรียน 3. กำหนดมาตรการ 4. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ ตัวบ่งชี้ที่ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 1. มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ 3. จัดหาห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 4. มีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม ตัวบ่งชี้ที่ 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ได้แก่ 1. สถานีตำรวจภูธรท่าปลา 2. โรงพยาบาลท่าปลา 3. สาธารณสุขอำเภอท่าปลา 4. เทศบาลตำบลท่าปลา 5. ประธานเครือข่ายผู้ปกครอง ตัวบ่งชี้ที่ 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่จัดทำบันทึกความร่วมมือตามข้อ 5.3 ร่วมกับตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในนักเรียนเพื่อร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดและปัจจัยเสี่ยงในสถานศึกษา ร่วมกับเทศบาลตำบลท่าปลาอบรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคระบาดและสารเสพติดในโรงเรียนให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และ 3 ร่วมกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานสาธารณสุขโรงพยาบาลโดยทางโรงเรียนได้ร่วมมือและประสานงานร่วมกิจกรรมต่างๆที่หน่วยงานสาธารณสุขและโรงพยาบาลจัดขึ้นและมีการอบรมให้ความรู้ในสถานศึกษาด้านต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพและโทษของยาเสพติดประเภทต่างๆโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายโดยการประชุมผู้ปกครองนักเรียนตลอดจนเครือข่ายผู้ปกครองภาคเรียนละ1ครั้งเกี่ยวกับปัญหาของยาเสพติดการกำกับติดตามดูแลบุตรหลานของตนเองจัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี 2567 โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์1จัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2567 ภายใต้กรอบแนวคิดและคำขวัญรวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชาตัวบ่งชี้ที่ 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน 1. แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม 2. กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล 3. บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล 4. รายงานผลการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีความปลอดภัยห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขด้วยรูปแบบ KPM1 โมเดล ผลการดำเนินการและผลลัพธ์ นักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาให้มีความปลอดภัยห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขด้วยรูปแบบ KPM1 โมเดล มีความเข้าใจถึงโทษและรู้เท่าทันภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะและภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุข